คลิปนี้นะครับจะพามาดูวิธีการ ถ่ายน้ำมันเกียร์รถ หกล้อนะครับรถบรรทุก Isuzu เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสิบ แรงนะครับ ตระกูล N นะครับ นี้จะมีเราก้มมาที่ ด้านข้างฝั่งขวานะครับตรงเกียร์ จะมีน็อตอยู่สองตัว นี้ผมได้ตีออกมาแล้วล่ะแต่ผมจะ ผมปิดไว้เอาไว้ให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนี้เป็นน็อตเติมนะครับจะอยู่สูงกว่า น็อตถ่ายน็อตถ่ายคือตัวล่างตัวนี้ อันดับแรกแล้วครับใช้ประแจ ลูกบล็อก อันนี้จะเป็นเบอร์ยี่สิบสี่นะครับเปิด เปิดให้น้ำมัน ไหลออกมา ไล่อากาศด้วยกัน เปิดตัวเติมด้วยนะครับ นี่จะสังเกตได้ว่าน้ำมัน เป็นสีแบบกาแฟสีขี้โคลนเลยนะครับเพราะว่า ไม่ได้ถ่ายสักที่นะครับอันนี้ เกียร์ก็จะมีอาการเข้ายาก แล้วก็เหมือนจะร้อนนะครับเข้ายาก อันนี้ก็เลย ได้ทำการ ถ่ายนะครับ หัวเติมถ้าเราไม่มีก็จะใช้เป็น เป็นแบบบีบหรือว่าเป็น แบบบีบใส่ก็ได้นะครับเติมตรงนี้เวลาเติม เติมแค่ล้นออกมานะครับตรงนี้ ส่วนผม เดี๋ยวหาตัวเติมก่อนนะครับไม่รู้ว่า ภาชนะเติมยังอยู่ไหม ถ้าไม่อยู่ก็เดี๋ยวจะเทใส่กรวย ทำเป็นกรวยกระดาษตรงนี้นะครับแล้วบีบ ใช้ กระป๋องหนึ่งลิตรนะครับบีบเติมเข้าไป นี่เราถ่ายออกมาก่อน ถ่ายจนตรงนี้นะครับไหลออกมาหมดนะครับ หรือว่าเหลือน้อยเต็มทีแล้วเราค่อย ปิด แล้วก็เติมรูนี้ นี่นะครับน้ำมันก็ จะหมดแล้วนะครับเนี่ยเราจะปิด อ่างน้ำมันเกียร์ เมื่อน้ำมันหยดออกหมดแล้วนะครับเราก็ทำการปิดอ่างน้ำมันเกียร์ อันนี้ปิดตัวถ่าย ใช้มือขันดูก่อนนะครับระวังตีนเกลียว ขันจนแน่นเสร็จแล้วก็ใช้ประแจ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเติมนะครับ นี่เราเติมน้ำมันนะครับโดยใช้เป็นแบบกรวย เราไม่มีหัวเติม ก็จะใช้อย่างนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยว จะต้องสั่งหัวถังเติมนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้สั่งมาใช้ ค่อยบีบไปทีละนิด นะครับ บีบเยอะมันก็จะหก เบอร์สี่สิบไม่ค่อยหนืดนะครับ เติมง่ายถ้าเป็นเบอร์เก้าสิบหรือเบอร์หนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยจะหนืด จะบีบอย่างนี้ไม่ได้ วิธีเติมก็คือให้เติมเสร็จแล้วเอากรวยออกมาให้ น้ำมัน ไหลล้นออกช่องเติมนะครับถือว่า เป็นระดับน้ำมันเกียร์ที่ เราเอาไปใช้ที่พอดีนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับว่าเติม ประมาณไหน ก็คือแค่น้ำมันล้นออกนะครับ เนี่ยน้ำมันโบออก เราก็ปิดเลย อันนี้เติมไปประมาณสองลิตรปลายๆเกือบจะสามลิตร นะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขันให้ตึงแล้วก็ใช้ประแจขันอีกที วิธีการเติมน้ำมันเกียร์ถ่ายน้ำมันเกียร์ก็ประมาณนี้นะครับ